สุขภาพดีเริ่มต้นที่การดูแลตัวเองนะครับ และในวันนี้เรามีข่าวดีสำหรับผู้ประกันตนวัย ห้าสิบ ปีขึ้นไปครับ โดยทางสำนักงานประกันสังคมได้เชิญชวนผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า ที่มีอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปครับ เข้ารับการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ฟรี ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ที่สถานพยาบาลตามสิทธิการรักษาพยาบาลของท่านเลยนะครับ เพียงแค่แสดงบัตรประจำตัวประชาชน หรือเอกสารในการยืนยันตัวตนตามที่กำหนดเท่านั้นครับ วัคซีนนี้ก็จะช่วยลดความเสี่ยงจากไข้หวัดใหญ่ และภาวะแทรกซ้อน โดยเฉพาะในกลุ่มของผู้สูงวัยที่ระบบภูมิคุ้มกันเริ่มอ่อนแอแล้วนะครับ และถ้าหากว่ามีโรคประจำตัว หรือมีประวัติการแพ้วัคซีน ก็อย่าลืมปรึกษาคุณหมอก่อนที่จะรับบริการนะครับ และสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนประกันสังคม หนึ่งห้าศูนย์หก ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ